สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเคยได้ยินกันไหม ว่าคนไม่เต็มบาทบางคนก็มีเซนส์ หรือว่าสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ และเรื่องที่หนูกำลังจะเล่า ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทำนองนี้นี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่หนูได้ฟังมาจากผู้ใหญ่ที่สนิทคนหนึ่ง โดยที่ไม่ได้เจอมากับตัวเอง แต่คิดว่ามันค่อนข้างจะน่ากลัว ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้แฟนๆช่องเล่าเรื่องผีได้ฟังกันนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 กว่าปีก่อน ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งยังไม่เจริญเท่ากับในสมัยนี้ คนในหมู่บ้านแห่งนั้นก็รักใคร่กลมเกลียวกันดี แต่จะมีอยู่คนหนึ่งที่เข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านได้ไม่นาน มีอาการเหมือนคนไม่เต็มบาท และไม่รู้หัวนอนปลายเท้าว่าเขามาจากที่ไหน แรกๆก็มามาหายหาย แต่พอนานวันเข้าก็เห็นบ่อยขึ้น จนกลายเป็นความเคยชิน คนในหมู่บ้านรู้กันแต่ว่าชื่อฉิมแต่ไม่รู้ว่านอนที่ไหน จะมาเฉพาะในตอนกลางวัน มาขอข้าวขอน้ำตามร้านอาหารหรือร้านค้าในหมู่บ้านกิน จนเริ่มผ่านไปเป็นปี ฉิมก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในหมู่บ้านนั้นค่ะ แต่ด้วยเพราะฉิมเป็นผู้หญิงที่หน้าตาค่อนข้างจะดี จึงมีผู้ชายในหมู่บ้านที่คิดไม่ดีบ้าง แต่แล้วเรื่องแปลกๆก็เริ่มขึ้นที่ชายคนหนึ่งในหมู่บ้าน ที่เริ่มมีอาการเพี้ยนๆคล้ายกับที่ฉิมเป็น แต่พ่อแม่ของชัยไม่คิดว่าลูกชายจะจู่ๆก็เป็นขึ้นมา ก็เลยทำตามความเชื่อของคนไทยในสมัยก่อน คือพาไปหาพระเพื่อรดน้ำมนต์แทนที่จะพาไปหาหมอ แต่พอพาไปหาพระ ก็ดูเหมือนว่าอาการของชัยจะดีขึ้น ดีขึ้นจนเล่าอะไรบางอย่างให้เป็นเรื่องราวและพูดปากต่อปากกันไปในหมู่บ้าน ที่ไอ้ชัยมันบอกว่าได้นางฉิมฟรีๆนี่จริงไหมวะ นั่นเป็นเรื่องที่ผู้ชายในหมู่บ้านเขาคุยกัน แต่พิสูจน์ไม่ได้เลยว่าที่ชัยพูดนั้นเป็นความจริงมากน้อยสักแค่ไหน จนในคืนหนึ่ง ที่เขียวชายหนุ่มขี้เหล้าในหมู่บ้านที่เมาเป็นประจำทุกคืน กำลังเดินกลับจากบ้านที่ไปดื่มมาเพื่อไปที่บ้านของตัวเอง ก็เห็นนางฉิมนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ เขียวก็นึกขึ้นได้ถึงข่าวลือเลยหวังจะเข้าไปคุยกับฉิม แล้วนางฉิมก็ตกลงปลงใจไปกับเขียวจริงๆแต่สิ่งที่เขียวไปเจอนั้นแตกต่างกับที่ชัยเจออย่างลิบลับ เพราะที่นางฉิมยอมตามไป ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะพากันไปที่บริเวณเปลี่ยวข้างทางที่เป็นป่า แต่เขียวก็หนีหัวโกรนออกมา นางฉิมมันไม่ใช่คนนะเว้ย เมื่อคืนข้าเกือบโดนมันกิน ข่าวลือเกี่ยวกับฉิมจึงเปลี่ยนไปอีกครั้ง แต่รอบนี้ดูจะสร้างความหวาดกลัวให้กับคนในหมู่บ้าน ทำให้นางฉิมที่ไปขอข้าวกินที่ไหนก็ไม่มีใครให้ แต่กลับถูกไล่ตะเพิดและด่าทอไม่หยุดหย่อน แต่ก็ไม่มีใครที่พิสูจน์ได้เลยสักคน ว่านางฉิมเป็นอย่างที่ชัยหรือเขียวบอกไหม เวลาต่อมาไม่นาน ก็มีคนได้รู้ว่าจริงๆนางฉิมนั่นเป็นใครและมายังไงกันแน่ คนในหมู่บ้านอีกคนที่ได้เจอกับนางฉิมตอนกลางคืนเพราะมีเหตุจำเป็นให้เดินทางมาถึงที่หมู่บ้านในช่วงกลางดึก ตาขมได้เห็นในสิ่งที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เห็น นั่นก็คือนางฉิมที่ตอนกลางวันดูเป็นคนปกติ แต่ตอนกลางคืนจะคลานสี่ขาไปมาท่าทางไม่เหมือนกับคน ตาขมที่อยากรู้อยากเห็นจึงเดินตามนางฉิมไปเรื่อยๆ จนได้รู้ว่าบ้านร้างท้ายหมู่บ้านห่างจากบ้านหลังอื่นๆคือที่ที่นางฉิมอยู่ และภาพที่ตาขมเห็น คือนางฉิมคลานสี่ขาเข้าไปในบ้านไม้เก่าๆพังๆ แต่ที่น่าตกใจกว่านั้น คือในบ้านหลังนั้นดูคล้ายกับเป็นบ้านหมอผี ทั้งหิ้งวางของที่มีแต่ของน่ากลัว เศษซากสัตว์ที่ดูน่ากลัว และนางฉิมในท่าทางรูปร่างที่แตกต่างจากเมื่อกี้ ตอนนี้ดูสวยสะพรั่งและดูงามจนแปลกไปจากเดิม แต่เหมือนนางฉิมจะรู้ตัวก็เลยหันมามองตาขวาง ตาขมเลยตกใจวิ่งหนีหน้าตั้งกลับบ้าน แต่สิ่งที่ตามมานั้น คือนางฉิมที่คลานสี่ขาอย่างรวดเร็ว ซึ่งก่อนที่ตาขมจะเข้าบ้าน นางฉิมก็คว้าขาของตาขมไว้ได้ แต่ตาขมนั้นสะบัดหลุดและเข้าไปในบ้านได้ในที่สุด ทีแรกตาขมก็ไม่เชื่อว่าที่ตัวเองเจอจะเป็นเรื่องจริง แต่เพราะมีรอยช้ำที่ขาเกิดขึ้น ถึงได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้คนในหมู่บ้านฟัง และไปวัดตามที่เมียตาขมบอกเพื่อรดน้ำมนต์และเล่าเรื่องให้พระท่านฟัง ซึ่งพระท่านก็เตือนสติมาเท่านั้น ตาขมก็เลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้คนในหมู่บ้านฟัง คนในหมู่บ้านก็เลยรวมตัวกันเพื่อจะไปที่บ้านร้างตามที่ตาขมบอก แต่พอไปถึงก็ไม่เจอบ้านร้าง กลับเป็นเพียงที่โล่งเปล่าๆติดกับป่าทางขึ้นเขาก็เท่านั้นเอง ตาขมนะตาขม ตกลงเป็นตาเมาหรือตาเพี้ยนกันแน่ ตาฝาดคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย แล้วเรื่องเล่าจากตาขมก็เลยไม่มีน้ำหนัก พอๆกับเรื่องจากปากของชัยและเขียว ในตอนนั้นที่หมู่บ้านก็ยังคงเห็นนางฉิมวนเวียนไปมาอยู่เรื่อยๆ บางบ้านก็ยอมให้ข้าวกินเหมือนเคย บางบ้านก็ไล่เหมือนกับที่เคยทำ แต่นางฉิมก็ยังดูเป็นคนไม่เต็มบาทที่ไม่มีพิษมีภัยกับใครเหมือนกับที่ผ่านๆมา แต่สิ่งหนึ่งที่นางฉิมไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ก็คือย่ามที่นางฉิมพกติดตัวเอาไว้ตลอด ไม่มีใครสงสัยเลยว่ามันใส่อะไรไว้ จนในผำซึ่งก็คือคนที่เล่าเรื่องนี้ให้หนูฟังเป็นคนสงสัยขึ้นมาค่ะ นายผำเลยลองเข้าไปคุยกับฉิม ถึงเธอจะคุยไม่รู้เรื่อง แต่ก็สังเกตได้ว่าบางครั้ง แววตาที่สังเกตเห็น กลับดูเหมือนเป็นคนที่มีสติ รู้ถึงความหมายของคำถามและสิ่งที่พูดออกไป จนในผำเริ่มจับสังเกต และคิดว่านางฉิมอาจจะแกล้งเป็นคนไม่เต็มบาทพูดคุยไม่รู้เรื่อง หรือว่าจะไม่เต็มบาทจริงๆกันแน่ แต่ตอนนั้นก็ทำเพียงได้แค่สังเกตเท่านั้น ไม่กล้าบอกหรือพูดความคิดนี้ให้ใครฟัง ก่อนจะปล่อยวางและลืมเรื่องที่สงสัยไป จนมีผู้ชายท่าทางแปลกๆคนหนึ่ง นุ่งขาวห่มขาว เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านชนบทที่ห่างไกลความเจริญแห่งนี้ ด้วยความตั้งใจบางอย่างค่ะ ผู้ชายคนนั้นบอกว่ามาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกหลานของเขา และในตอนที่ตามหาอยู่นั่นเอง นางฉิมที่เดินเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อขอข้าวกิน ก็ตกใจและวิ่งหนีหายไป ผู้ชายคนนั้นจึงรีบตามไป หลายคนในหมู่บ้านก็พากันวิ่งตามไปด้วย และบางคนก็วิ่งไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แต่กลับไม่เจอว่าทั้งสองคนวิ่งไล่กันและตามกันไปถึงตรงไหน หรือจะเข้าป่าไปแล้วก็ไม่มีใครรู้ แม้แต่พวกของผู้ใหญ่บ้านเองก็ไม่เห็นเหมือนกัน จนตกกลางดึกในคืนวันเดียวกันนั้น คนทั้งหมู่บ้านก็ได้เห็นในสิ่งที่ร่ำลือกันมาถึง3 ครั้งเป็นจริงขึ้นมาหนึ่งอย่าง นั่นก็คือนางฉิมที่หน้าตาขึงขังวิ่งคลานสี่ขาหนีผู้ชายที่เข้ามาในหมู่บ้านเมื่อตอนกลางวัน คนในหมู่บ้านที่เห็นต่างก็พากันปิดประตูบ้านหนี แต่พวกของผู้ใหญ่บ้านกลับต้องทำใจดีสู้เสือ เพราะผู้ใหญ่บ้านคิดว่าถึงคราวที่จะต้องจัดการกับเรื่องราวทุกอย่างที่เป็นข่าวลือให้หมดไปสักที ไป ตามไป อย่าให้คลาดอีก ทุกคนที่วิ่งตามไปจึงได้เห็นภาพที่น่ากลัว ในผำเองก็เช่นกัน นางฉิมที่กำลังหนีผู้ชายคนนั้น ได้ปีนขึ้นต้นไม้ไป แต่เกาะสี่ขา ราวกับว่าไม่ใช่คนปกติ สีผิวก็ดูจะคล้ำมากกว่าเดิม แต่ที่ติดตานายผำและคนอื่นๆมาจนถึง20 ปีได้ ก็คือนางฉิมที่แลบลิ้นยาวออกมาและเลียตวัดใส่ชายคนนั้น ภาพที่เห็นนั้นสร้างความตกใจให้กับคนในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก และถึงแม้จะเป็นผู้ชายกันทั้งหมด ก็ขาแข็งแทบจะก้าวไม่ออก จะมีก็แต่ผู้ชายคนที่ว่ากำลังพยายามจะพูดหรือท่องมนต์อะไรบางอย่าง นางฉิมที่ตอนนั้นไม่ใช่คน ก็กรีดร้องลั่นไปทั่ว จนต้องเอามือมาปิดหู แต่ถึงอย่างนั้น สิ่งที่ชายคนนั้นทำก็ไม่สามารถที่จะหยุดนางเอาไว้ได้ นางฉิมกระโดดลงจากต้นไม้แล้วกระโจนเข้าใส่คนในหมู่บ้านที่ตามไป แต่ก็กระโดดแล้ววิ่งสี่ขาหนีไปอีกรอบ ในครั้งนี้ได้กระโดดไปเกาะตามบ้าน จนทำให้คนในหมู่บ้านกลัว และสุดท้ายก็หนีหายกันเข้าไปในป่า พวกของผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ตามไปและแยกย้ายกันกลับบ้าน คืนนั้นทั้งคืนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางฉิมบ้าง แต่เสียงกรีดร้องก็ทำเอาคนทั้งหมู่บ้านนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว พอถึงเวลาเช้า คนในหมู่บ้านก็ยังไม่ค่อยกล้าออกมากันเท่าไหร่ พวกของผู้ใหญ่บ้านก็เลยรวบรวมคนเท่าที่ได้ พากันเข้าไปในป่าตรงทางขึ้นเขา ไปตามทางที่บางครั้งชาวบ้านก็เข้ามาหาของป่า แต่พอเข้าป่าไปได้ไม่นาน ฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ทำให้กลุ่มของผู้ใหญ่บ้านต้องหาที่หลบฝน และหยุดพักการเดินทางเอาไว้ก่อน แต่ฝนที่ตกลงมาก็กินเวลาไปนานหลายชั่วโมง จนผู้ใหญ่บ้านเริ่มจะคิดว่ามันนานมากเกินไปแล้ว เลยตัดสินใจที่จะฝ่าฝนลงเขามาเพื่อกลับไปที่หมู่บ้าน แต่คนในหมู่บ้านคนหนึ่งดันพลาดเดินไม่ระวัง ลื่นหล่นลงจากเนินเขาหายไป ทำให้คนที่เหลือต้องออกตามหากัน ทั้งๆที่ฝนยังคงตกและฟ้าก็เริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาใกล้ค่ำแล้ว พวกของผู้ใหญ่บ้าน ออกตามหาคนที่ตกเนินเขาหายไปกันอย่างทุลักทุเล ใช้เวลาอยู่สักพักก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอ จนฟ้ามืดลง ผู้ใหญ่บ้านเลยต้องตัดสินใจอีกครั้งว่าจะทำยังไงต่อไป จะออกตามหาต่อหรือจะกลับไปที่หมู่บ้านก่อน แต่เสียงร้องโวยวายของคนที่พลัดตกเขาหายตัวไปนั้น ก็ดังขึ้นเหมือนกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือ จนทำให้ทุกคนพอจะจับทางได้ และรีบเดินไปตามทิศทางที่คิดว่าเสียงน่าจะมาจากทางนั้น แต่เพราะลืมไปว่าตอนนั้นมันมืดค่ำแล้ว ทำให้บางคนที่ออกตามหายิ่งพลัดหลงกันไปคนละทิศละทาง ถึงฝนจะอ่อนลงบ้างแต่การเดินฝ่าความมืดลงจากเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแม้จะคุ้นเคยกับพื้นที่ก็ตาม ทั้งผู้ใหญ่บ้านนายผำและลูกบ้านอีกสองคนที่เกาะกลุ่มกัน ต่างก็ได้ยินเสียงร้องมาจากหลายทิศทาง เหมือนกับว่ามีอะไรกำลังหลอกล่อหรือทำให้คนที่หลงนั้นหวาดกลัวและตกใจ ไม่ต้องไปไหน อยู่เกาะกลุ่มกันไว้ รอให้เช้าแล้วเราค่อยลงไป อดทนกันหน่อยนะ นั่นเป็นสิ่งที่นายผำจำได้ดีว่าผู้ใหญ่พูดทิ้งท้ายเอาไว้ยังไง คืนนั้น ผู้ใหญ่บ้าน นายผำและคนในหมู่บ้านอีก2คนต้องทนตากฝนไปตลอดทั้งคืน จนใกล้เช้าฝนถึงได้หยุดลง และทุกคนก็ลงจากเขาเพื่อกลับเข้าหมู่บ้าน จากที่พากันไป10กว่าคนแต่กลับลงมาจากเขาไม่ถึง10คน ผู้ใหญ่บ้านจึงรวบรวมคนออกตามหาคนที่เหลือ แต่ก็ไม่พบ ไม่มีใครพบเห็นคนที่เหลืออีกเลย พอหลังจากเรื่องราวของผีนางฉิมผ่านไป และไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว นางฉิมเป็นผีหรือตัวอะไรกันแน่ กลายเป็นเรื่องที่คนในหมู่บ้านเล่าต่อกันมาเรื่อยๆ แม้แต่ป่าที่ชาวบ้านเคยขึ้นเขาไปหาของอยู่บ่อยๆ ก็ไม่มีใครกล้าไปอีกเลย เพราะว่ากันว่าเวลาที่เข้าไปหาของป่า แม้จะเป็นตอนกลางวันก็มักจะได้ยินเสียงกรีดร้องของคนที่ไม่รู้ที่มา ทั้งๆที่ฟ้ายังสว่าง และบางคนก็เจอว่าเป็นคนเดินนำเข้าไปในป่า แต่พอเดินตามไปก็เกือบจะตกเขา หรือลื่นตกลงเนินสูงไป กลายเป็นป่าหลอนๆที่คนในหมู่บ้านจำต้องยอมสละพวกของดีในป่านั้น และย้ายไปหาของในป่าอื่นที่ห่างไกลจากหมู่บ้านแทน ในปัจจุบัน หมู่บ้านนี้ก็เจริญมากแล้วค่ะ และทางการก็เข้ามาทำพื้นที่ขยายออกไป เป็นทั้งหมู่บ้านใหม่และถนนตัดผ่าน เรื่องราวหลอนๆเมื่อ20 กว่าปีก่อน ก็เลยกลายเป็นเหมือนนิทานที่เล่าต่อๆกันมา หนูเองที่ได้ฟังครั้งแรกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเหมือนกัน แต่พอลองเก็บมาคิดดูดีๆ ในสมัยก่อนนั้น บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องที่น่าเหลือเชื่อแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆก็ได้ เลยได้เอาเรื่องราวนี้ที่หนูคิดว่าน่ากลัวมากมาเล่าสู่กันฟังค่ะ